Again Steel นี่ครับช่างแจ็คครับ133ครับ น่าจะเป็นรถที่เร็วที่สุด ต้นดูไบ เทพพิทักษ์ส่งเสริมครับต้นดูไบช่างแจ็คบางยาแพรก BYP Racing Park Track B ครับ140ครับอิทธิพัทธ์ โรหิตเสถียรครับอู่2อย่างเปอร์เซ็นต์ ตั้มคลัชเชื่อสิ สู้ได้
Pro 4ขับเคลื่อนล้อหน้าครับ Pro 4ขับเคลื่อนล้อหน้า parc fermé เวลานี้ครับ Pro 4ขับเคลื่อนล้อหน้า parc fermé เวลานี้ครับ Pro 4 parc fermé เวลานี้ครับแล้วก็ Pro 6ครับเวลานี้เช่นเดียวกันครับ
มาดูครับใน track A เนี่ย ทางแจ็คบางยาแพรกต้นดูไบครับเร็วสุดของเขาคือ 8.181 ต้องมาดูครับเขาจะทำลายสถิติเขาเองได้หรือเปล่าครับ จะ 80 หรือ 79
ประกาศนี้ทิมมี่
ครับ
ทองรักสนุกเกอร์ครับมา
ครับ
parc fermé ด่วนฮะทองรักสนุกเกอร์ครับมา parc fermé ด่วนฮะ
มาตบดำนะฮะ
อะไรนะฮะ
มาตบดำ ลืมตบดำเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่เอารถเข้ามาไม่ได้มาแทงสนุก
ฮะ อ๋อ
มาแต่ตัวเหรอ
ไม่ใช่
ทองรักสนุกเกอร์ครับมาแต่ตัวครับสงสัยจะโดนค่าปรับครับ
อ๋อมาตัวนะ รถ
ไปที่ห้อง control ฮะโต๊ะกรรมการฮะจ่ายตังค์ฮะ
คิว คิวไม่ต้องเอามานะฮะ track A เดินหน้าอีกนิดนึง track A track A ขมิบหน่อยนึง track A เนี่ยเร็วสุดคือ 8.1 ครับเร็วที่สุดในรุ่นมาดูครับเขาจะทำลายสถิติของเขาได้หรือเปล่า40 อู่2อย่างเปอร์เซ็นต์
ได้แล้วได้แล้วนิ่งทุกอย่างนิ่งเอามือออกถอยถอยถอย ถอยหลังเข้าใหม่ครับถอยหลังเข้าใหม่ พอ พอพอพอ
คันเดียวก่อนครับคันเดียวก่อน track B แม่ไม่ได้แล้ว
9.579 ครับ ลองช่างแจ็คใช่ไหม
ครับ
ช่างแจ็คลองเข้าไฟอีกที ไม่ได้ ไม่ได้ ได้ละ
มาดูครับจะทำลายสถิติตัวเองและสร้างสถิติใหม่ได้หรือเปล่า ต้นดูไบช่างแจ็คบางหญ้าแพรก BYP Racing Part โอ้เร็ว
ถ้าอย่างเงี้ยเร็วครับ
ทะยาน
ตุยโอ้ยประตูระเบิดครับ
โอ้ยโอ้ย ประตูระเบิดครับ
ประตูระเบิดครับปิทากรแท็กบี้
โอ้โห
ประตูซ้ายระเบิดครับ
หวังว่าไม่มีใครยืนอยู่ริมแท็กตรงนั้นนะ
โปเลสคิวรับไปเน้นๆครับงานนั้นครับ
กระจายฮะประตู 8.23
โอ้โหดูภาพไม่เร็วอีกทีครับ
ภาพช้า
ผมไม่เสียวอะไรอ่ะ
ทำไม
เสียวเศษมันไปโดนรถคนดูอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แต่ท่านต้องทำใจนะครับท่านต้องอ่านหลังตั๋วด้วย
ครับ <laughs> มาดูภาพช้าฮะระเบิด ประตูซ้าย SUPERREVO ครับ
มาแล้วฮะ สตาร์ทออกไปอย่างเงี้ยถือว่าเร็วครับกล้อง pan ตามไม่ทัน เร็วได้อีกนะจิมแต่เหมือนช่วงนี้ยก เพราะมันจะไปขวาเยอะละ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เป็นภาพประตูหลุดที่สวยงามที่สุดตั้งแต่กูเคยเห็นมา
<laughs> อันนี้ฮะ
ขอบคุณโอบี จากใจ
<laughs>